ค่ะขอบคุณท่านสวค่ะที่มาเยี่ยมชมอำเภอทุ่งหัวช้างค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะจะได้มาเห็นทุ่งหัวช้างเป็นยังไงเนาะ <laughs> ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
วันนี้รู้สึกดีใจค่ะที่ ได้ต้อนรับ คณะท่านสวที่จะมาเยี่ยมกลุ่มของเราค่ะ อยากฝาก ให้ท่านช่วยประชาสัมพันธ์ ให้ กลุ่มสีธรรมชาติของอำเภอทุ่งหัวช้างค่ะให้เป็นที่รู้จักให้มากกว่านี้และฝาก ให้คณะท่านมาช่วยอุดหนุนสินค้าเราบ้างค่ะขอบคุณค่ะ
รู้สึกยินดีค่ะที่ได้มามาต้อนรับคณะท่านนะคะ ว่าก็ขอฝากทาง ท่านสว ช่วยดูแลทางกลุ่มทอผ้าของเราด้วยค่ะขอช่วยสนับสนุน ด้านการตลาดและก็ ขอท่านช่วยสนับสนุนและก็แก้ไขปัญหาส่วนนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ดีใจแล้วก็ภูมิใจนะคะที่ได้นำผลงานของเรามาโชว์ และได้เปิดหูเปิดตาให้หลายๆท่านได้รับชมผลงานของเราซึ่งเป็นผ้าทอย้อมสีธรรมชาติค่ะพยายามหาตลาด ต่างประเทศให้กับทางกลุ่มของเราค่ะเพื่อให้สินค้าในประเทศไทยของเราหรือว่าในอำเภอทุ่งหัวช้างเราไปเผยแพร่ที่ต่างประเทศด้วยค่ะ
วันนี้รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มา นำเสนองานของตัวเองกลุ่มอาชีพของตัวเองให้สมาชิกวุฒิสภาได้มาชมค่ะก็ ขอคำ แบบ อยากได้มีโครงการอะไรดีๆมาลงให้แก่กลุ่มสัมมาชีพอะค่ะเพื่อชาวบ้านจะได้มีรายได้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้ผมรู้สึกดีใจมากครับที่ได้เอาผลิตภัณฑ์มาโชว์ ที่เราทำมาจากมือย้อมสีธรรมชาติย้อมจากสีห้อม ได้มาโชว์ให้ ไอ้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้ดูอยากจะฝากให้ช่วยสนับสนุนและส่งส่งเสริมผ้าย้อมสีธรรมชาติให้มีราคาดีขึ้นและก็ให้มันสวยงามขึ้นครับผมและสนับสนุนเรื่องการบรรจุภัณฑ์การตลาดด้วยครับให้สนับสนุนเรื่องการตลาดครับผมครับผมครับ